คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับ Mazda อีกคันครับ คันนี้กระบะน้อยคันเล็กครับ น่าใช้น่าลองแค่ไหนไปชมละเอียดรถกันครับ
ขาย Mazda Familia 1400cc ปี 36 ค่ะ คันนี้ 5 เกียร์ รถเครื่องเกียร์ดี ใช้งานปกติ รถได้เดิมบาง ภาษีเต็มนะคะ ปี 69 เล่มทะเบียนชุดโอนครบค่ะ เอาไปโอนได้เลย ราคาอยู่ที่ 26,800 บาทเท่านั้นนะคะ ทำระบบเบรกมาใหม่ เบรกหม้อลมเบรกใหม่ เบรกหนึบๆ รถขับได้คล่องตัวค่ะ สำหรับใครที่หารถไว้ใช้ราคาไม่แรง ไว้ใช้ขับไปตลาดซื้อของจอดง่ายๆค่ะ เอาไปแต่งอีกนิดหน่อยสวยเลยนะคะ เพราะรถได้เดิมมากๆค่ะ ดูได้จากป้ายทะเบียนไม่เคยได้เปลี่ยนเลย ภายในก็ยังสวยระบบไฟดี แอร์มีในระบบ ช่วงล่างดีค่ะ คัสซีสวย 2 เส้น รถอยู่ในตัวเมืองลำปาง อยู่แถวแถวมราชภัฏลำปางนะคะ ลองมาขับดูได้
เจ้าของก็แจ้งไว้เท่านี้ครับ มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมกับทางช่องครับ สีภายนอกพอใช้ได้ครับ มีรอยถลอกบ้างครับ เล็กๆน้อยๆแต่รอยบุบใหญ่ๆหรือรอยลึกๆ ไม่มีครับ สภาพคันนี้ได้เดิมๆเลยครับ ถ้าใครเอาไปแต่งนิดทำสีหน่อย สวยขึ้นมาเลยครับ สภาพโดยรวมภายนอกทางช่องให้อยู่ที่ 60% ครับ ภายในค่อนข้างสะอาดสะอ้านดีครับ เบาะก็ยังสวยอยู่ครับ สภาพโดยรวมแล้วภายในนี่ ถือว่าดีครับรถอายุอานามขนาดนี้ ถือว่ารักษาดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือคอนโซลก็อาจจะมีซีดบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน แต่ยังไงก็ต้องไปดูรถตัวจริงกันครับ ไปดึงพรมด้านล่างดูว่ามีรอยผุหรือเปล่าครับเพราะใต้พรมในรูปจะมองไม่เห็นครับ ส่วนข้างหลังนี่ก็ยังไม่ผุครับ ด้านหลังที่เก็บของครับ ในส่วนของพรมรถนะครับพรมรถนี่เดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะครับ ถ้าเกิดเราไม่ชอบพรมเก่าหรือฝุ่นเยอะ เปื้อนสกปรกเยอะเราก็เปลี่ยนพรมได้ครับ ก็ถอดเบาะสองข้างนะครับ สามารถที่จะถอดขันน็อตออก แล้วก็เปลี่ยนพรมด้านล่างได้เลยครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนง่ายครับ มีซื้อขายง่ายด้วย ทางช่องก็จะเตือนเพื่อนๆทุกครั้งนะครับ การซื้อรถมือสองควรจะไปดูรถตัวจริงนะครับ ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถ ไป test ไปทดลองขับ ไปดูเกียร์ ไปดูทั้งคันครับ พึงพอใจจ่ายกันหน้ารถจะดีที่สุดครับ และที่สำคัญห้ามโอนเงินมัดจำทุกกรณีนะครับ ด้วยความห่วงใยจากทางช่องครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง1,400ครับ แล้วก็ 5 เกียร์ครับ น่าจะเป็นตัวหลังสุดของ Mazda Familia ครับ ภาษีหมดปี 69 ครับ ไม่ต้องไปต่อย้อนหลัง โอเคเลยครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 26,800 บาทครับ ราคานี้ถ้าสภาพดีก็คุ้มอยู่ครับ ราคาไม่แพงมากสำหรับรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ 25,000 บาทถึง 55,000 บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ 4 ดาวครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันเลยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ